เนี่ย92เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ขึ้นตังเลยนะ แล้วอยู่ในนี้ก็ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเลยพี่อยู่ในกองสลากอ่ะ4ใบ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเงินตอนนี้ได้มาแค่3ใบของกองสลากพลัดเนี่ยให้ดูรัฐบาลนะครับ11งวดเข้ามาตั้งแต่คือปังมากจริงๆบอกเลยตั้งแต่ที่ผมไปหาปู่ลือครั้งแรกถ้าพี่จำได้ไหนจำได้ไหมที่ผมไปหาปู่ลือแล้วเราถูกลาวพัฒนาเลขจำได้เลยว่า401ไหนใครถูกกับผมบ้าง401 401แล้วอีกวันหนึ่งไปบวงสรวงให้ปู่อือลือพี่เชื่อไหมตั้งแต่นั้นมารัฐบาลไทยปังมากแล้วหลุดแค่งวดเดียวไปหาปู่ลือมา2รอบไปขึ้นถ้ำนาคา ไปบวงสรวงให้ปู่พญาศรีตัจจนคราช ไปบวงสรวงเนี่ยไปบวงสรวงมา2รอบแล้วบวงสรวงมา2รอบแต่รอบที่2เป็นบวงสรวงไม่ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวถ้าถึงยอดเนี่ย ไปบวงสรวงใหญ่แน่นอนเจอกันครับ เจอกันแน่นอนแล้วไหนไม่รู้จำไม่ได้นี่ <coughs> ให้ ดูเลยนะ สถิติก็คือ ตั้งแต่ไปหาปูลือมานะพี่ดูงวดนี้รัฐบาลเข้าฟันศูนย์รูด งวดนี้ได้แค่รูดศูนย์นะครับแล้วก็งวดนี้รัฐบาลได้แค่วิ่ง งวดนี้ได้วิ่งนะ16มีนาได้วิ่ง แล้วก็งวดนี้รัฐบาล ให้5ก็เข้าแค่รูด5นะครับ งวดนี้รัฐบาลแตก3ตัวตรงมีคนได้เยอะแยะมากมายวันที่17รัฐบาลผมทำแตก3ตัวมา2รอบแล้วรอบนั้นลง TikTok 037 แตกตรงๆเลย TikTok ก็ดังเป็นผู้แตกเลยตอนนั้นตอนนี้ก็ TikTok ก็ดังแต่ว่าโดนแบนอีกแล้ว นี่เห็นไหมวันที่17แตก3ตัวตรง597งวดนี้แตก03เห็นไหมครับแตก0ฟัน0แล้วก็เจาะ03วันที่1กุมภา อันนี้สำหรับคนงบน้อยก็เข้าเต็มเต็ม08รัฐบาลออก308งวดนี้จำได้เลยที่บ้านติดโควิด งวดนี้รัฐบาลเข้าบนเข้าล่างนะครับออก159กับ92ก็ได้ฟัน9ก็ได้บนได้ล่างแล้วก็เข้าแล้วก็995จำได้เลยผมจำได้เลยงวดนี้ผมถูกลอตเตอรี่ใบหนึ่งงวดที่มันออก92เนี่ยแล้วคนที่บ้านติดโควิดข่าวเป็นข่าวดีคือถูกหวยแต่ข่าวร้ายคือคนที่บ้านติดโควิดจำได้แม่นเลยวันที่17แล้วจะอีก3วันวันเกิดน้องสาว แล้วงวดนี้ต่อมาครับงวดนี้เห็นไหมพอเรามาทำใบแบบนี้เราเริ่มปังเห็นไหมครับงวดนี้เราเข้าเลขชอบ90งวดนี้เราชอบตัวอัด19เห็นไหมเราชอบตัวอัด19แล้วก็มางวดนี้ วันที่ 1 มิถุนาเราเข้า20เป็นตัวชอบแล้วงวดล่าสุดปังมากก็คือเกือบแตก3ตัวเด้งบนเด้งล่างแจกพร้อมแล้ว ไม่ไร้นานเวลาเลิกดี 3:19 น.เพราะว่าในกลุ่มผมปล่อยให้บอกก่อนผมให้เป็นแค่แนวทางผมไม่รู้หรอกว่าหวยมันจะออกตัวไหนก็ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ตามนั้นเนาะตามนั้นเนาะ ตามนั้นเนาะตามนั้นเนาะพี่พร้อมหรือยังในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วแล้วผมก็ชี้เป้าไปแล้วว่าให้ไปจิ้มลิงก์ข้างล่าง จิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลยพร้อมหรือยังมาแล้วมาแล้วครับพี่ ก่อนที่ผมจะ ปล่อยนี่ผมเตรียมตัวซื้อแล้วเรียบร้อยแต่ผมเป็นคนที่ไม่ซื้อรัฐบาลเยอะผมซื้อเต็มที่งวดที่แล้วผมซื้อแค่250 บาทจริงๆผมก็ซื้อแค่3ตัวเนี่ย เพราะผมบอกแล้วว่า ดวงคนเราไม่ต้องซื้อเยอะถ้าดวงจะถูกร่วมกันน่ะ พี่ซื้อแค่ 2-3 ตัวเนี่ยพี่ก็ถูกแล้ว26ครับ26จะมาปล่อยให้ 3,000 คนดูแล้วเอาเตรียมตัว แต่ พร้อมแล้วนะครับงวดนี้รัฐบาลใครที่รออยู่ผิดถูกขออภัยนะครับไม่ได้ลีลานะพี่ฟังดีๆนะ memory ไว้เลย ชุดเต็มนะครับก็จะให้เหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วให้กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ให้กี่ตัววะ ไม่กี่ตัวหรอกให้แค่6หางมั้ง งวดนี้ก็ให้เหมือนเดิมนะครับไม่รู้มันจะเข้าหรือไม่เข้าเป็นแค่แนวทางเหมือนเดิม อ่ะเตรียมตัว ใครไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับก็เราก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นแหละเพราะรีบแคป เดี๋ยวจะให้แคปด้านหลังแคปด้านบนก่อน วันนี้รัฐบาลนะครับบอกแล้วว่ามันเซอร์ไพรส์มากเห็นไหม580เนี่ยมันดันออกฮานอยก่อน บอกเลยว่ามันออกฮานอยก่อนลอตเตอรี่ไม่ได้มีใบจริงพี่ลอตเตอรี่ไม่มีใบจริง ลอตเตอรี่ไม่มีใบจริงแต่เดี๋ยวจะบอกว่าซื้อใบตัวไหนบ้างเพราะลอตเตอรี่ยังไม่ได้ซื้อมานะครับซื้อในออนไลน์อย่างเดียว อ่ะงวดนี้เห็นว่ามันเซอร์ไพรส์มากเห็นไหมว่าไอ้580เนี่ย580เนี่ยมันเป็นเลขที่มันออกฮานอยอ่ะให้ดูข้างหลัง มันเซอร์ไพรส์จริงๆไม่คิดว่ามันจะออกนอยครับอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่บอกว่าตัวไหนเดี๋ยวจะมือเอาไปอั้นอีกเอาแคป วันนี้รัฐบาลปล่อยให้แล้วนะครับพี่ๆวันนี้รัฐบาลปล่อยให้แล้วใครชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับผมให้8กับ7ผมฟัน8งวดนี้มั่นใจว่า8มาแน่นอนนะครับพี่ๆคนไหนเอาไปใส่ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ด้วยนะครับ วันนี้เม็ดเดียวให้580ผมชอบ17 80และก็98ใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณใครไม่มีที่ซื้อจิ้มลิงก์ข้างล่างเข้าไปได้เลยผมชี้เป้าให้พี่ๆแล้วผมจะไปแล้วนะครับไลฟ์เสร็จขออนุญาตลบทิ้งเลยนะครับไหนใครเอาแคปครับแคปรีบแคปรีบแคปรีบแคปให้แคปไม่นานนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยไม่รู้นะว่ามันจะออกไม่ออก8998เนี่ยแต่งวดนี้เน้น17กับ80 เน้น17กับ80เพราะบอกแล้วว่าถ้าบอกงวดที่แล้วจำได้ไหมถ้าศูนย์มันมามันจะมาได้ก็คือ07งวดนี้ถ้าศูนย์มันมามันจะมาได้ก็คือ05กับ08 05มันอยู่ในนี้อยู่แล้วเอาไปตัดเล่นได้เลยถ้าใครชอบ05 50ไปซื้อแต่ถ้าใครไม่ชอบซื้อ08นะครับแล้วก็17 3ตัวนี้เจ้ามืออั้นแน่แต่ยังไม่ครบบอกเลยโอเควันนี้ขอบคุณคนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ชอบก็ตามไม่ชอบปล่อยผ่านนะครับแล้วเราเจอกันอีกรอบหนึ่งวันที่26นะครับพี่ๆเจอกันอีกรอบหนึ่งสำหรับแนวทางชุดเต็มวันที่26วันนี้ผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีชัยใครมาไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะ ปล่อยไลฟ์ไว้ให้พี่ถึง4 ทุ่มแล้วผมจะปิดแล้วผมก็จะมาลบทิ้งเพราะฉะนั้น